สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายคนมาดูอันนี้เด็กฝึกงานนะครับเขา มาฝึกงานจะให้ดูเขาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้จะมาสอนเขาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับแรกๆเสร็จแล้วก็ปิด อ่านี่ก็พอทำพอทำเปลี่ยนแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ทำเปลี่ยนแล้วนะครับนี้วิธีถ่ายน้ำมันเครื่อง วิธีใส่แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ใครที่อยากทำเองก็ทำได้นะครับ ลองดูนี่ ถ่ายน้ำมันเครื่องเวฟร้อยสิบไอนะครับ โอเค รุ่นนี้ปิดง่ายนะครับไม่เหมือนพวก automatic จะปิดยากหน่อยตอนรุ่น โอเคพอนะครับแล้วก็ผ้าซับข้างล่างให้หน่อย ซับจากน้ำมันเครื่องเดิมที่เราถ่ายออกนะครับ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ